สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูบีมนะคะ ครูประจำชั้นอนุบาล 3/2 นะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันเรื่องหนูน้อยน่ารักค่ะ อยากรู้จักจัง หนูน้อยน่ารักเป็นยังไงกันนะ เด็กน่ารักก็ต้องเป็นเด็กดีและมีมารยาทใช่ไหมคะ เรามาเรียนรู้จักคำว่ามารยาทกันนะคะ มารยาทเป็นการแสดงออกทางกริยาวาจาที่ดีงาม เป็นที่ยอมรับของสังคมว่าถูกต้องและเชื่อถือได้นะ เด็กดีจะต้องมีมารยาทแบบไหนกันบ้างนะ มาดูกันค่ะ เด็กดีจะต้องมีมารยาทในการรับประทานอาหาร เด็กดีจะต้องมีมารยาทในการฟังและพูด เด็กดีจะต้องมีมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ เด็กดีจะต้องมีมารยาทในการนั่ง เด็กดีจะต้องมีมารยาทในการนอน อยากเป็นเด็กดีทุกคนต้องมีมารยาทกันนะคะ เรามาดูนะคะว่ามารยาทในการรับประทานอาหารทำง่ายๆแบบนี้นะเด็กๆ ในขณะที่เด็กๆนะคะ รับประทานอาหารอยู่ เราไม่ควรคุยกันหรือเล่นกันในขณะรับประทานอาหารนะคะ เพราะถ้าหากว่านักเรียนเล่นกันอาจจะทำอาหารหกเลอะเทอะได้ ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดังนะคะ เวลาที่นักเรียนทานอาหารร่วมกับผู้อื่นเป็นการรักษามารยาทในการรับประทานอาหารนะ รับประทานอาหารเราต้องรู้จักอุปกรณ์นะคะ ในการทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ เราต้องรู้จักช้อน เราต้องรู้จักส้อมนะคะ ว่ามันใช้อย่างไรนะคะ ในการรับประทานอาหารควรรับประทานอาหารอย่างเรียบร้อยไม่มูมามนะคะ ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆทานไม่หกเลอะเทอะ เพราะถ้าหากว่านักเรียนทานอาหารอย่างรีบร้อนมูมามอาจจะทำให้อาหารติดคอและเกิดอันตรายได้ค่ะ มารยาทในการฟังและพูดนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆที่หนูๆทำได้ค่ะนะคะ ในขณะที่คุณครูพูดอยู่นะคะ นักเรียนจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ไม่พูดสอดแทรกในขณะที่คุณครูหรือผู้อื่นพูดอยู่นะคะ เราควรให้ผู้อื่นพูดจบก่อนนะคะ เราถึงถามข้อสงสัยหรือสนทนาโต้ตอบค่ะ ควรพูดจาให้ไพเราะสุภาพอ่อนหวาน ไม่พูดกระโชกโฮกฮากเสียงดังหรือตะคอกนะ ไม่ควรใช้คำพูดกับผู้อื่นด้วยคำพูดที่หยาบคายนะคะ ในการพูดเราควรพูดจาให้มีหางเสียง ผู้ชายมีครับ ผู้หญิงมีค่ะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆ แล้วมารยาทในการนั่งล่ะต้องทำอย่างไรนะคะ การนั่งที่ดีนะคะ การนั่งที่ถูกวิธีเราจะต้องนั่งให้หลังตรงค่ะ นั่งให้อยู่ในท่าที่สุภาพเรียบร้อย ผู้ชายนั่งขัดสมาธิ ผู้หญิงนั่งพับเพียบนะคะ ในขณะที่คุณครูสอนอยู่นักเรียนไม่ควรเอามือเท้าคาง ไม่ควรเอามือกอดอกปิดตา ไม่ควรยืดขายืดแขนนะคะ ควรตั้งใจฟัง และก็นั่งให้อยู่ในท่าที่สุภาพค่ะ การเดินผ่านผู้ใหญ่ล่ะจะต้องทำอย่างไรนะคะ ในขณะที่ผู้ใหญ่ยืนอยู่นักเรียนต้องการเดินผ่านนะคะ เราควรเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่อย่างสุภาพเหมาะสม ควรก้มตัวให้อ่อนน้อม ไม่วิ่งผ่านหน้าผู้ใหญ่ไปอย่างรีบร้อนนะคะ และถ้าหากผู้ใหญ่นั่งอยู่ล่ะนักเรียนต้องการผ่านนักเรียนต้องทำแบบนี้นะ เราจะใช้วิธีการเดินเข่าหรือคลานผ่านไปอย่างช้าๆอย่างสุภาพไม่รีบปฏิบัตินะคะ แล้วหลังจากผ่านผู้ใหญ่ไปเสร็จเรียบร้อยให้นักเรียนเดินอยู่ในท่าปกติค่ะ นะคะ การนอนนะคะต้องนอนอย่างไรให้สุภาพ การนอนถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะคะ ในการนอนนักเรียนไม่ควรนำอาหารหรือขนมมารับประทานขณะนอนนะคะ ไม่ควรหยอกล้อเล่นกันขณะนอน ไม่ควรเอาสิ่งแปลกปลอมใส่ปาก ไม่ว่าจะเป็นขนม ไม่ว่าจะเป็นของเล่น ไม่ควรเอาใส่ปากในขณะนอน เพราะถ้าหากเกิดผิดพลาด เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา นักเรียนอาจจะเกิดอันตรายได้เมื่อสิ่งของเข้าไปคาอยู่ในคอนะคะ เอาละค่ะ เรามาทบทวนกันค่ะ ว่าหนูน้อยน่ารักต้องเป็นยังไง เป็นเรื่องง่ายๆที่หนูหนูทำได้นะคะ มารยาทในการรับประทานอาหาร เราไม่ควรคุยกันหรือเล่นกันในขณะที่เรากินข้าวนะคะ มารยาทในการฟัง ไม่ควรคุยกันในขณะที่ฟังครูอยู่ มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ ในการเดินผ่านผู้ใหญ่ นักเรียนควรก้มตัวผ่านให้อ่อนน้อมแต่เมื่อผู้ใหญ่นั่งอยู่นักเรียนควรที่จะใช้การคลานเข่าผ่านไปอย่างช้าๆนะคะ มารยาทในการนั่งนะคะ การนั่งควรนั่งให้อยู่ในท่าที่สุภาพนะคะ หลังตรงไม่ควรเล่นกันคุยกันยืดขายืดแขนในขณะที่นั่งฟังครูอยู่นะคะ แล้วมารยาทในการนอนนะคะ ไม่ควรเล่นกัน ไม่ควรเอาขนมมาทานนะคะ ในขณะนอน ไม่ควรเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในปากขณะนอนนะคะ เอาละค่ะ คุณครูหวังว่าหนูน้อยน่ารักของคุณครูน่าจะทำได้นะคะ ใครอยากเป็นหนูน้อยน่ารักควรทำและควรฝึกกันประจำนะคะ สวัสดีค่ะ